สวัสดีค่ะทุกคน สบายดีพ่อแม่พี่น้องป้องปาย มื้อนี้ก็สิพามาเบิ่ง <laughs> วิธีปลูกผักอยู่น้ำเนาะพี่น้อง แช่แช่ผักใส่น้ำแหม คือหวึ่งหวึ่งเอาหัวอ่า เซเลอรี่เนาะ ภาษาไทยว่าจั่งใดเนาะ <laughs> ภาษาลาวก็บ่รู้จัก ภาษาไทยก็บ่รู้จักเลยเด้อ อันนี้ก็ต้นอาโวคาโดเนาะจ้ะ ต้นอาโวคาโดปลูกมานี่ได้หนึ่งปีแล้ว แล้วก็มีราก ตอนนี้ก็เตรียมพร้อมที่จะเอาลงใส่ถังได้เนาะ คือถังดอกไม้นะ จะเอาลงปลูกใส่ถังดอกไม้เพื่อให้รากของมันเจริญเติบโตหลายกว่านี้เนาะ แล้วเราก็เอาเอาลงใส่ดิน เพราะว่า เพราะว่าอยากให้รากมันแบบมีรากหลายๆเนาะ ก็สิปลูกใส่ถังก่อน ปลูกใส่ถัง ถังที่แบบใหญ่หน่อยหนึ่งนะพี่น้อง แล้วก็ประมาณบางเทื่ออาจจะเป็นเดือนเดือนเก้าหรือเดือนสิบเนาะ เพราะว่าอยู่ออสเตรเลียก็จะเป็นช่วงสปริงเนาะ อันนี้ก็กกเซเลอรี่กำลังแบบไม่รู้ว่ามันจะออกรากให้บ่เนาะ คือหอมป้อมนี่ยามหนาวอยู่ประเทศออสเตรเลียจะเป็นดีเด้พี่น้อง แต่ยามร้อนจะบ่เป็นดีปานใด นี่ก็คือรากมันกำลังออกเนาะ รากรากของมันนะคะกำลังจะออก ก็เลยแช่น้ำมาได้นี่สองทิศเลยพี่น้อง <laughs> คืออยู่นี่มันหนาวเนาะ อากาศมันหนาว มันก็เลยออกรากช้าไหมพี่น้อง ก็เบิ่งว่าสิลองเอาลงไปปลูกอยู่สวนลองเบิ่งว่ามันจะออกบ่ ขอบใจนะคะ ขอบคุณมากนะคะสำหรับการติดตามรับชม Thanks everyone for watching my channel. See you next video. Bye bye.